ค่ะนะคะ คุณป้าเองนะคะพอดีคุณป้ามีอะไรจะมาบอกกับเพื่อนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเห็นมีเพื่อนหลายคนแล้วถามว่าทำไมคุณป้าหนังหน้าดีดูดีนะคะ เป็นบางครั้งบางทีก็ดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่ดูไม่ดีหนังหน้าที่แท้จริงค่ะ ที่เกิดดูดีก็คือของพวกนี้นะคะ Magic Makeup นะคะ คุณป้าใช้แป้งนี่2ยี่ห้อนะคะ ก็คือ Bobbi Brown กับ MAC นะคะ หล่นสัตว์ นะคะ ก็2ยี่ห้อนี้ค่ะแต่เวลาใช้แป้งจะไม่ให้เปลืองนะคะ ให้ใช้ แป้งนะคะ ปัด ละเลงให้ทั่วนะคะ และที่คุณเห็นถามว่าทำไมต้องบอกอะคะเพื่อนๆถามมันจังเลยวันเพไปทำหน้าหรือเปล่าเวลาบางทีทำคลิปออกมาหน้าเลี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะบอกเลยว่าไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะนะคะเขาเรียกว่า Magic Makeup นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ bronzer นะคะ ให้ไม่ใช่แปรงอันนี้นะอันอื่นนะคะ ลงข้างๆนี้ค่ะ ลงข้างๆนะคะ แล้วหน้ามันจะเรียวไปเองเพราะว่าไม่รู้สินะไม่รู้มันมีความพิเศษอยู่ตรงไหนนะคะ ดิฉันก็ไม่ทราบก็ทำเล่นๆแต่ก็รู้สึกว่าเวลาแต่งหน้ามากับไม่แต่งเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะคะค่ะ ก็แค่นี้นะคะ แต่ก็มีเรื่องนึงจะมาคุยกับหมอแอร์นะคะ หมอแอร์คะ นี่คุณป้าวันเพ็ญนะคะ คุณป้า เขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบหมอแอร์โดยส่วนตัว ก็ทำคลิปด่าน้องต่ำแล้วน้องต่ำไฮโซ แต่คิดไปคิดมาไม่ด่าดีกว่า ลบออก เพราะว่า คิดไปคิดมาก็สงสารน้องต่ำนะ ที่ผู้ชายเขาทิ้งน่ะ และเห็นน้องต่ำให้สัมภาษณ์นะคะ ขนาดคนที่ขายของที่สยามน้องต่ำยังไปตื้อเขาเขายังไม่เอาน้องต่ำเลยนะคะ น้องต่ำไฮโซคนนั้นนะคะ หมอแอร์คะต้องเมตตาสงสารเขานะคะ เพราะว่าคนแบบนี้บางทีเราก็ เข้าใจอะค่ะนะคะว่าเขาชอบดูถูกพวกเราคนบ้านนอกอะนะคะ แล้วพอดีไปเห็นภาพของหมอแอร์ที่เป็นคนบ้านนอกบ้านนอกนะคะ พวกเดียวกันค่ะ พวกเราก็บ้านนอกบ้านนอกนะคะ แต่ที่เมืองนอกนะคะนั่นก็คือยุโรปที่คุณป้าอยู่เนี่ยเขาไม่แบ่งแยกนะคะ ว่าไฮโซโลโซบ้านนอกในเมืองไม่มีการแบ่งนะคะ จะเท่าเทียมกันหมดนะคะ แต่จะมาให้ กำลังใจหมอแอร์นะคะ ว่าหมอแอร์คะ ไม่มีใครหรอกค่ะนะคะ ที่จะแย่งอะไรกันได้ และหมอแอร์ก็บอกว่ามีหมอแอร์บอกดิฉันเชื่อนะคะว่าคนเรามันมีศักดิ์ศรีนะคะ และคนนะคะแย่งกันไม่ได้ละค่ะ ก็รู้นะคะว่าลองอ่านกับหมอแอร์เป็นเพื่อนกันนะคะ แต่ในอนาคตใครจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังนะคะ หมอแอร์คือเป็นรุ่นน้องนะคะ ในฐานะที่คุณป้าก็ผ่านชีวิตมาเยอะแล้วก็ขอแนะนำก็คือตอนนี้กำลังจะขึ้นนอนแล้วนะคะ ก็จะมาคุยให้หมอแอร์มาให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ทุกๆฝ่ายเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องเล่าให้กับหมอแอร์ฟังตรงที่ว่าหมอแอร์คะ ครั้งหนึ่งคุณป้าก็โดนคนอื่นประณามว่าแย่งผัวคนอื่นนะคะ จริงๆไม่ใช่นะคะ ไม่ได้แย่งค่ะ แฟนดิฉันนะคะ คนนี้ค่ะ คนที่เป็นคนสวีเดนเนี่ยเขามีแฟนเป็นคนไทยนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนนะเขาบอกว่าผู้หญิงของฉันก็คือแบบยังคบกันเป็นเพื่อนๆกันอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คบแต่ว่า ฝรั่งหรือว่าคนไทยหรือว่าผู้ชายที่ไหนเขาเป็นคนนะคะเขามีสิทธิ์เลือกจะเลือกใครก็ได้นะคะ เขาจะไม่เลือกใครก็ได้ดิฉันก็สงสารน้องต่ำนิดนึงตรงที่ว่าน้องต่ำเนี่ยเลือกใครก็ไม่มีใครเอาดิฉันก็เลยสงสัยว่านิสัยส่วนตัวเขาเป็นยังไงเพราะว่าหลายคนผู้ชายหลายคนบอกนะคะว่าผู้หญิงที่ต้องอยู่ด้วยแล้วเย็นและสงบแล้วก็สบายใจจึงอยู่ด้วยนะคะ ก็ในกรณีของแฟนคุณป้าคุณป้าก็บอกเขาว่าทำไมเธอมาเลือกฉันทำไมเธอไม่เลือกแฟนที่เคยคบมาก่อนเขาบอกว่าผู้หญิงคนที่ฉันจะเลือกมาอยู่กับเขาเนี่ย เขาต้องอยู่ด้วยตลอดชีวิต คนนั้นแบบออกแนวทารกอะค่ะ ออกแนวทารกแล้วว่าหน่อมแนมเกินไปอะไรประมาณที่ว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เขาชอบประมาณเก่งๆค่ะนี่นะคะเก่งๆออกห้าวๆบ้าบินอะไรอย่างของคุณป้าเนี่ยคือเขาตอนที่เขายังไม่มีคนเลือกเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะเลือกไปเรื่อยๆตราบใดที่เขาตัดสินใจแต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้วตรงนี้เขาอาจจะ หมอแอร์ หรือว่าใครๆนะคะที่ไปยุ่งกับสามีคนอื่นอาจจะเป็นมือที่สาม ตรงนี้ถือว่าเป็นมือที่สามแต่ถ้าเขายังไม่ได้แต่งงานกันยังไงก็ไม่ใช่นะคะขอบอกทุกๆคนเลยนะคะตราบใดที่เขายังไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะมีลูกมีครอบสร้างครอบครัวด้วยกันยังไงก็ไม่ใช่มือที่สามนะคะขอให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะคำว่ามือที่สามคือลูกเขาผัวใครนะคะ คือเขามีเจ้าของทางพฤตินัยและก็นิตินัยอย่างเงี้ยถือว่าเราไปแย่งเขาแต่ถ้าดิฉันทราบค่ะว่าคุณเป็นเพื่อนกันแต่ดิฉันกำลังจะพูดให้ทุกคนได้รับรู้ในโลกใบนี้นะคะได้รับรู้ว่าการที่คุณบอกว่าใครเป็นมือที่สามอ่ะต้องดูด้วยค่ะว่าความว่ามือที่สามมันคืออะไรและอะไรคือมือที่สามถ้าเป็นแฟนกันเนี่ยฝรั่งเขาถึงได้มีการอยู่กันก่อนนะคะอยู่กันก่อนของคุณป้านี่อยู่กันก่อน6ปีค่ะนะคะก่อน6ปีนี่เราคุยกันด้วยนะคะว่าเราจะมีอิสระซึ่งกันและกันถ้าเกิดเรายังไม่ตัดสินใจแต่งงานเราสามารถจะเปลี่ยนคู่ได้จะเลือกคนใหม่ก็ได้ไอ้ตรงนี้เราตรงนี้เลยนะคะเราคุยกันเลยเพราะในฐานะที่เราเปิดใจคุยกันเราเป็นคนมีครอบครัวมาแล้วเหมือนกันนะคะก็ตรงนี้เราอยู่กันมา6ปีถึงจะแต่งงานแต่ตอนที่6ปีที่เขาอยู่ด้วยกันน่ะเราก็ไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ คนเราจะต้องมี เสรีภาพในตัวเองเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใหม่ที่ดีกว่าดิฉันได้ แล้วเขาดิฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใหม่ ในคนที่ดีกว่าเขาได้อะไรประมาณนี้นะแต่เราก็อยู่กันมา6ปีแล้วก็อยู่ด้วยกันมาแล้วก็มีเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ของคุณป้านะคะที่เลิกกันแล้วก็คุยให้ฟังนะคะก็คือว่าคุณแม่ของคุณป้าเนี่ยมีลูก5คน5คนนะคะ มีลูกด้วยกัน5คน คุณสามีของคุณแม่ก็คือคุณพ่อของดิฉันนะคะคุณหมอคือดิฉันกำลังพูดแล้วก็ให้ผู้หญิงทุกๆคนได้รับรู้นะคะว่าเรื่องนี้มันเป็นที่มาที่ไปยังไงบางทีอย่าไปโทษคนอื่นนะลืมโทษตัวเองดิฉันจะพูดเรื่องนี้ให้ฟังนิดหนึ่งคุณพ่อนะคะก็บอกว่ามึงรู้ไหมกูรักแม่มากเลย แต่แม่มึงอะกูเข้าบ้านทีไรนะเห็นกูเป็นจำเลยซักกูยิ่งกว่าแม่งยิ่งกว่าทนายอีก แม่พ่อรำคาญพ่อรำคาญมากเลยแล้วพ่อมาอยู่กับแม่เลี้ยงเขาไม่เอ่ยชื่อนะคะ มาอยู่กับแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงไม่พูดอะไรเลยนะคะอะไรก็ จ้ะ คือเขามีความสุขอะเหมือนตรงไหนเย็นเขาก็ไปอยู่ตรงนั้นนะคะผู้ชายดิฉันกำลังบอกกับทุกๆคนว่าถ้าคุณจะผูกมัดผู้ชายให้อยู่เนี่ยคุณอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วก็อย่าดูหมิ่นซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันต้องให้เกียรติกันไม่ว่าเป็นแฟนหรือเป็นสามีเนี่ยคุณป้าอยู่กับสามีมาจะ20 ปีละเราก็ยังให้เกียรติซึ่งกันและกันเห็นไหมคะว่าเขาหน้าตาดีนะขอบอกเลยว่าหน้าตาดีมากหล่อด้วยนะคะเป็นฝรั่งที่หล่อและดูดีนะคะเป็นนักธุรกิจด้วยคุณป้านะออกกระเบ้อกระเบิ้ลดูหัวนะคะดูนี้นะคะนี่คือสภาพอยู่บ้านนะคะเขาก็ไม่ได้ไปจากเราเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นดิฉันกำลังจะบอกว่าหมอแอร์ไม่ใช่มือที่3แล้วก็ตั้มก็ไม่ใช่มือที่1ไม่ใช่มือที่2ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นทุกคนในที่นี้ยังมีอิสระซึ่งกันและกันแล้วดิฉันกำลังจะบอกว่าหมอแอร์คะดิฉันเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็หมอแอร์ทำถูกต้องแล้วในการที่ไปแจ้งความนะคะคนพวกนี้ต้องแจ้งความค่ะ คือสร้างความเกลียดชังให้ในสังคมนะคะดิฉันก็ไม่พอใจน้องตั้มนะคะน้องตั้มไฮโซที่ประเทศไทยมีไฮโซแต่เมืองนอกไม่มีนะคะไม่มีไฮโซโลโซนะคะเจ้ายังเดินถนนเหมือนคนปกติเลยนะคะที่บอกว่าตัวเองเป็นโลโซไฮโซเนี่ย ที่ไปตามอาละวาดแม้แต่ใน Facebook เนี่ยที่เขียนด่าบอกใช้คำว่าเขาสะใจ แต่นี้ทุกคนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าคุณต๋ำมีนิสัยเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นให้ทุกคนรู้นะคะว่าที่ลองอ่านเลิกกับ หมอเลิกกับไฮโซตั้มเนี่ย สาเหตุที่เรามองกันง่ายๆเลยคือเอาแต่ใจตัวเองและใช้คำว่าสะใจสะใจนี่มันไม่มีเหตุผลนะคะ ใส่สะใจนี่ใส่ความอะไรคนได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็ดำเนินคดีตามกฎหมายกันเถอะค่ะนะคะและการเกลียดสร้างการเกลียดชังกันใน Facebook เนี่ยไม่ดีเลยนะคะ ดิฉันนี่จะเป็นคนที่ตลกปกฮาแต่วันนี้ขอมาพูดในฐานะที่ผู้หญิงอายุจะ50แล้วผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วผ่านการแต่งงานมาแล้ว2 ครั้งมีลูก2 คนนะคะมีการเลิกลากับอดีตสามี คือมันเป็นเรื่องปกตินะคะและยิ่งไม่ได้แต่งงานอ่ะน้องตั้มกับหมอใช่ค่ะดิฉันทราบว่า คุณหมอแอร์ออกมาอธิบายเรียบร้อยแล้วว่าเป็นเพียงเพื่อนกันเพื่อนร่วมงานนะคะ แต่ น้องตั้มพยายามดึงให้เป็นมือที่3จะบอกให้ค่ะสมมติอันนี้สมมติเหตุการณ์ขึ้นต่อให้หมอแอร์นะคะเป็นมือที่3มันก็ไม่ใช่มือที่3เพราะว่าลองอันกับ คุณไฮโซตั้มยังไม่ได้แต่งงานกันถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ถ้าแต่งงานกันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมีสิทธิ์ฟ้องร้องนะคะแต่ต้องเอาหลักฐานพยานนะไม่ใช่คิดเองเรื่องมโนว่าเอ้ยเป็นเพราะอีเนี่ย มึงถึงกับกูถึงได้ต้องเลิกกันไม่ได้นะต้องไปเอาหลักฐานพยานมาคุณมีเงินไม่ใช่เหรอคะทำไมไม่จ้างนักสืบล่ะคะจ้างนักสืบมาเลยค่ะว่าเขากินข้าวกันที่ไหนไปที่ไหนอะไรกันมันต้องมีภาพปรากฏกันขึ้นมานะคะมีเงินนักสืบที่เมืองไทยถูกจะตายไม่ใช่แพงนะคะหลักหมื่นเท่านั้น ระดับคุณทำได้อยู่แล้วไม่ใช่มากล่าวหาลอยๆกันในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างนี้ดิฉันก็ไม่เห็นด้วยนะคะคุณตั้มที่คุณเอาแค่สะใจคุณถือว่าคุณมีเงินคุณทำอะไรก็ได้นี่ค่ะสังคมไทยนะคะ คุณหมอแอร์นะคะแล้วก็ทุกๆคนนะคะดิฉันขอเป็นกำลังใจให้หมอแอร์นะดิฉันรู้ว่าคุณหมอแอร์ไม่รู้จักดิฉันนะแต่ดิฉันรู้จักหมอแอร์นะคะ ชอบมานานแล้วค่ะเคยตามอินสตาแกรมตาม Facebook ของหมอแอร์นะคะ ค่ะนะคะฝากมาด้วยนะคะหมอแอร์เป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงคุณก็ไม่ใช่มือที่สามต่อให้คุณอนาคตแต่งงานกับคุณรองอั๋นคุณก็ไม่ใช่มือที่สาม ต่อให้ทุกวันนี้เป็นเพื่อนกันก็คุณก็ไม่ใช่มือที่สาม อย่างที่คุณป้าพูดมาข้างต้นแล้วค่ะมือที่สามมันจะต้องมีทั้งพฤตินัยและนิตินัยเขาจะต้องเป็นแฟนกันแบบจนอยู่สร้างครอบครัวด้วยกันถึงจะเรียกว่ามือที่สามนะคะ อย่างนี้ไม่ใช่ค่ะอย่างนี้ถือว่าไม่ใช่นะคะเขาเป็นเพียงคนที่เขาจะคบกันนะคะแล้วไหนล่ะคะพิธีมั่นของเขา ไหนล่ะคะ แค่ถ่ายรูปคู่กันอ่ะคนมันสนิทดิฉันก็ชวนใครมาถ่ายได้ขอถ่ายรูปหน่อยนะอัพ อัพอัพอัพอย่างนี้ใครๆก็ทำได้นะคะเพราะฉะนั้น คู่มั่นก็ยังไม่ใช่มือที่สามค่ะ ต้องคุณสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วถึงจะถือว่ามือที่สามและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ค่ะ ทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎหมายนะคะไม่ได้อยู่ที่ภายใต้ความสะใจค่ะสวัสดีค่ะ